เฮ้ย
จริง
ใครเห็นดิ
เป็น
ได้ไหมพูดได้ไหม
เมื่อกี้พี่พูดไปแล้วล่ะ
ใคร
ท่านองคมนตรี
เป็นลูก
ลูกบุญธรรม
บุญธรรมท่านองคมนตรี
แล้วคุยกันในลูกคุยป้า
ป้า
โอ้ทำไมผมสั้นจังวะเนี่ย ผมสั้นมากเอาไงต่อลูกเชิญ
ถึงไหนแล้วนะคะ
ถึงไหนพี่เนาะ
ถึงไหนแล้ว
เอา
นะ
เป็นฮุนเซนชวนมา
อ๋อใช่ค่ะ
ทำธุรกิจ
คุณเซน
ใช่ค่ะหนูก็เลยเชื่อค่ะแม่โดนไป500,000หนูก็เขาบอกว่าเนี่ยถ้าลงมาอีก100,000 บาทจะได้ 15% นะตอนแรกอะได้แค่ 10% ก็เอาด้วยก็ลงไปอีก
เดี๋ยวก่อนนะพี่ขอนอกเรื่องนิดนึง ไอ้คนที่ดูอยู่เนี่ยไม่ต้องบอกให้โฟนอินหาคุณเซนนะ เขามีข้อพิพาทกันอยู่ตอนนี้โทรไปก็คงไม่ได้หรอก เอาเชิญต่อ
นั่นแหละค่ะหนูก็เลยลงไปอีก100,000 บาทค่ะก็เป็น300,000
เป็น300,000
คุณแม่โดน2 รอบ500,000
เป็น800,000
ใช่ค่ะ
สองคนแม่ลูก800,000
ถูกต้องค่ะ
โอ้ตายละ
โอ้โห
สงสารจังเลยอ่ะ
แม่เป็นซึมเศร้าเลยอ่ะ
ฮะ
แม่เป็นซึมเศร้าเลย
แม่เป็นซึมเศร้าเลยเหรอ
ใช่ก็คือโดน
หมดตัวเลย
แบบ
หมดตัวเลยเหรอ
ใช่ก็คือมัน
มีอยู่เท่านี้อ่ะ
เงินก้อนสุดท้ายแล้วแม่เขาก็คิดว่าเอาเงินไปต่อเงินได้อย่างเงี้ยค่ะคิดว่าเราจะได้กำไรมาเพื่อแบบใช้จ่ายในครอบครัวอะไรเงี้ยแต่ก็คือโดนหลอกไปหมดเลย
โถ สงสารแม่เหรอหนูก็โดนไป
หนูโดนไป300,000ค่ะแล้วก็
สองคนแม่ลูกนี่ยังไม่จบอีกนะ
ยังไม่จบค่ะ
โอ้ตายแล้ว
นี่คนเดียวยังมีอีกหลายคน
ฮะ
ยังมีอีกหลายคน มีระดับคุณหมอเป็นด็อกเตอร
หมอพระคุณหมอด็อกเตอร์แล้วก็ตำรวจ
์
หมายความว่าเอามาอ้างเหรอ
ทหาร ไม่ค่ะโดนหลอก
โดน
โดนหลอก
หนู
โดนคนชื่อบอสหลอกเนี่ยค่ะ
มีพระด้วยนะ
ใช่ค่ะ
พระก็โดนไอ้บอสหลอกเหรอ
ใช่ค่ะ
มีจะซื้อส่งตัดส่งตามสูตรให้ตำรวจด้วยนะแต่เอาเดี๋ยวพระหลังๆเดี๋ยวหลังๆเดี๋ยวหลังๆ
เดี๋ยว โอ้คุณผู้ชมนี่มันเยอะมากเลยอ่ะ
ไปวัดสูตรที่สน.เลย
เฮ้ย เอาเดี๋ยวก่อนเอาตรงนี้ก่อน
ค่ะ
ยังไง
ก็
หลังจากนั้น
หลังจากนั้นหนูก็ทวงถามเรื่องเงิน200,000ที่หนูต้องได้คืนเขาก็บอกเนี่ยกำลังดำเนินการอยู่เดี๋ยวจัดการให้ไม่ต้องกลัวหรอกไม่ต้องกลัวพี่บอสหรอกพี่บอสไม่โกงหรอก ประมาณนี้ค่ะ
พี่บอสไม่โกง
ใช่พี่บอสไม่โกงหรอกแบบฝนก็รู้พี่บอสมีตังค์เยอะอะไรประมาณนี้ค่ะ
โอ้
ใช่แล้วระหว่างที่แบบหนูเริ่มเป็นกังวลอะไรเงี้ยเขาก็จะชอบส่งแบบเช็คเป็น100 ล้านเงิน OTP เป็น 10-20 ล้านมาตลอดว่าเนี่ยเขามีเงินนะเดี๋ยวเงินจะเข้าแต่ว่า ฝนอ่ะก็ต้องได้จากคนที่โกงฝนไม่ใช่ให้พี่บอสมาจ่ายให้หนูก็ไม่ได้บอกนะคะว่าเอ้ยพี่บอสเอาเงินพี่บอสมาแล้วมาให้หนูอะไรประมาณนี้ค่ะใช่ค่ะ เรื่องของหนูก็ประมาณนี้
เบอร์นี้เป็นร้อยร้อยล้านนี่เหรอ
แล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้ตายละไหน
นี่100 ล้านอ่ะ
เรามีไหมเรามีโชว์นี่
มีเช็ค
อุ้ยอะไรอ่ะ
เช็ค450 ล้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้เช็คอะไรของมันวะ มันได้เหรอเนี่ย450 ล้านนะ
อันนี้เขาบอกว่าอะไร450 ล้านนี่เขาบอกว่าอะไร
เขาบอกว่าเช็คกำลังจะเข้าเลขาเขาเพราะว่าเขาไม่ใช่คนไทยค่ะ
อุ้ยตาย
ใช่เนี่ยเช็คกำลังจะมาแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อเขาไม่ใช่คนไทยเป็นคนเขมร
ใช่ค่ะ
เป็นคนกัมพูชา
ใช่ไหมก็ประเทศ
ใช่กัมพูชาอันนี้ขอภาพใหญ่ๆหน่อยภาพใหญ่ๆนี้เท่าไหร่
อันนี้อะไรนะมองไม่เห็น56
สี่
ล้าน
56 ล้าน ดูแลสัญญาแห่งความรักนี้โดยอะไรวะ
อ๋อ อันนี้เขาบอกว่าเหมือนกับเป็นประกันสุขภาพจ่ายเงินคืนอะไรประมาณนี้ค่ะ
ประกันสุขภาพมันตายเหรอประกันจ่ายคืนหรือไง
ไม่ทราบเหมือนกันเขาเหมือนเขาส่งมาให้คุณแม่ดูตลอดค่ะ
ดูแลสัญญาแห่งความรักนี้โดย56,530,000ส่งให้แม่ดู
เขาจะได้เงินอันนี้คืนมาคืนแม่
เหรอแม่ก็เชื่ออีก แม่เห็นแม่ก็เชื่ออีก มีอีกไหมมีอีกใบไหมมีไหม เช็คหมดแล้วนะไอ้ขอดูใบใหญ่ๆเมื่อกี้ไอ้450 ล้าน
มันมีเป็นรหัส OTP มาจากโทรศัพท์ด้วย
อืม
นี่450 ล้าน สาขาเทสโก้โลตัสหลักสี่ กรุงไทย เนี่ยเป็นแคชเชียร์เช็คนะ
อืม
โอ้โห สุดจริงๆ
ธรรมดานี่
เอาโอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งมันยังไม่จบแค่นี้นะเดี๋ยวผู้ชมกลับมาฟังต่อ เพราะตัวเธอเองอ่ะเริ่มจะรู้ข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วมันมีวิธีการที่ผู้ชายคนนี้มันไปทำ ตัดสูตรบนสอนงสอนออะไรยังไงใช่ไหมเดี๋ยวน้องต้องเล่าให้หมดนะพวกนี้นะ
ใช่ ได้ค่ะ
พักสักครู่นะเดี๋ยวกลับมาครับ นะฮะน้องน้ำฝนนี่ก็เป็นนางงามนะ
ค่ะ
ฮะคือน้องเนี่ยใช้ชื่อประกวดชื่อว่าอรินลพัฒน์ใช่ไหมฮะอรินลพัฒน์ศรีสิริรัง
ค่ะ สิมา
สิมากุล เป็นนางงามปีไหนเนี่ย
หนูเป็นมิสแกรนด์สิงห์บุรีปี 2024 ค่ะ
อ๋อเป็นคนสิงห์บุรีเหรอ
ไม่ใช่ค่ะเป็นคนกรุงเทพ
อ๋อไปประกวดที่นั่น
ค่ะ
ที่การสิงห์บุรีปี 2024 ปัจจุบันทำอะไรเนี่ย
ปัจจุบันเป็นผู้จัดการกองประกวดมิสยูนิเวิร์สนครนายก 2025 แล้วก็เป็นผู้จัดการกองประกวดมิสแกรนด์กาฬสินธุ์ 2025 ด้วยค่ะ
อ๋อปีนี้
ปีนี้แต่ว่าประกวดจบไปแล้วค่ะ
อ๋อ โอเคโอเคนะแล้วอ่ะหลังจากนั้นยังไงต่อน้องไอเรื่องไอ้บอสมันยังไม่จบเชิญเราต่อเลยครับ
หลังจากนั้นก็มาเป็นเรื่องที่ของแม่แล้วค่ะของหนูก็จะเป็นเดี๋ยวรอติดตามว่าแบบเดี๋ยวเงินเขาจะคืนเมื่อไหร่อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็เป็นเรื่องของคุณแม่
แล้วไอ้เงิน200,000นั้นคือยังไง
ก็ยังไม่ได้ค่ะก็มันยังไม่ถึง1 อาทิตย์ที่เขากำหนดไว้อะไรประมาณนี้ค่ะ
ไม่หมายถึงไอ้200,000ที่ไอ้คนไอ้
ใช่ค่ะ
ฟอเล็กอะนะ
ใช่เขาบอกว่าเดี๋ยวรอก่อนเขายังไม่มีตังค์เขาหาตังค์อยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วตังค์มาอยู่กับเขาเหรอ
หนูมาทราบตอนหลังว่าเงินไปอยู่กับเขาแล้วเพราะว่าเขาคืนหมดแล้วแต่ว่าบอสบอกหนูว่าเขายัง
หนูรู้ได้ไง
ก็โทรไปถามเขาตรงๆเลยค่ะ
ถามทางฝั่งของ
ใช่ค่ะฝั่งของคนที่โกงค่ะตอนแรกเขาไม่รับสายหนูเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรเขาชื่อเล่นชื่ออะไรเอาชื่อเล่นเฉยๆไลเฟิลนะชื่อแม่งน่ากลัวเกิน
ชื่อไรเฟิลค่ะ ค่ะ
โอเค
ใช่ค่ะ
ไลเฟิล
ช่วงหนูโทรไปเบอร์ตัวเองไม่รับหนูเลยใช้เบอร์เพื่อน
เดี๋ยวนะ ใจเย็น
ค่ะ
คือหนูว่าติด TikTok มากหนูก็เลยพูดเยอะเหมือนใน TikTok หนูไปพูดเล่าใน
ค่ะ
TikTok อันนี้มันรายการทีวีเพราะว่าใน
ค่ะ
TikTok หนูต้องพูดอย่างนี้ใจเย็นคืออย่างนี้หนูกำลังจะบอกว่า
โอ้
หนูเนี่ยมีลูกหนี้ชื่อไลเฟิลเขามาเอาตังค์หนูไป300,000ไลเฟิลชดใช้เงินคืนกันมาหมดแล้วโดยการชดใช้ผ่านทางฝั่งหอยบอสเนี่ยแหละ
ค่ะ
แต่ในบอสเองเนี่ยกลับคืนหนูมา100,000ตอนแรกหนูไม่รู้จนตอนหลังหนูโทรไปหาไรเฟิลจนกระทั่งหนูถึงรู้ว่าไรเฟิลบอกเขาจ่ายมาหมดแล้วนะพี่
ใช่ค่ะ
สุดท้ายไปอยู่กับบอสกลับไปถามบอสไหม
ไปถามค่ะเขาบอกว่าอะไรยังไม่ได้เอามาให้เลยยังไม่มีมันมั่วแล้วอะไรประมาณนี้
อืม อืม
แล้วไรเฟิลเขาก็มาคุยกับหนูว่าบอกว่า
ค่ะ
เนี่ยอย่าไปยุ่งกับคนชื่อบอสอีกนะ
อะไรสะกิดทำไมแม่สะกิด
แม่บอกให้ช้าลงหน่อย
พูดเร็ว
ฮะ
แม่บอกให้ช้าลงหน่อย
ช้าๆลงหน่อยก็ได้ลูกอย่าพูดเร็วหนูติด
เออพูดเร็ว
TikTok ไง
อ่า
หนูเวลาหนูไลฟ์ TikTok หนูจะพูดอยู่คนเดียวหนูก็จะพูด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 อย่างเงี้ย
ใช่ก็ติด
แต่อันนี้คือหนูต้องพูดเหมือนกับอีกแบบหนึ่งอ่ะเปลี่ยนแบบอ่ะเชิญ
ใช่ค่ะแล้วเหมือนไอ้เรื่องไรเฟิลเนี่ยค่ะเป็นเรื่องที่หนูตังหงิดใจเรื่องที่ดินของคุณแม่ด้วยมันจะเป็นเรื่องหลังสุดเลยค่ะว่าเรามารู้ความจริงจากไรเฟิลว่า
แม่บอก
บอสเนี่ยไปหลอกแม่ของเขาด้วย
อ้าว
บอสไปหลอกแม่ของไรเฟิลด้วย
ไปหลอกทำไมอ่ะหลอกว่าอะไร
ก็หลอกว่าจะให้ขึ้นตำแหน่งจากจ่าเป็นจ่าพิเศษแล้วก็ได้ขึ้นจริงๆค่ะแต่โดยการที่แม่ต้องชดใช้เงินหนูแล้วก็แม่ก็ต้องหาเงินค่าขึ้นตำแหน่งให้เขาแม่ของไรเฟิลโดนไปประมาณ200,000 บาทค่ะ
วันนี้
อืม
เรื่องมันจะวนไปวนมาอยู่
หนูแต่หนูพยายามจะโดดข้ามไปนะค่อยๆเล่า
ได้ค่ะ ได้
คือพยายามเล่าให้มันอยู่ในกรอบของมันอะไรเงี้ยเป็นเรื่องๆไป
ค่ะ
นะเพราะอันเนี้ยเราก็ยังไม่รู้รายละเอียดเอาพี่ถึงจะบอกเอาเงินไอ้เงิน200,000อันนั้นนะคือตกลงว่า
เขาก็บอกว่ายังไม่ได้ฝั่งนั้นยังไม่คืน
อืม
ใช่
และพฤติกรรมของในบอสที่ทำให้เราหลงเชื่อเขาเนี่ยมันมีอะไรอีกบ้าง
ส่วนใหญ่ก็จะมีแชทคุยกับ องคมนตรีอันนี้หนูพูดได้
อ่าอ่าอ่า
องคมนตรีค่ะว่าเนี่ยเขาบอกว่าอ๋อเขาบอกว่าเงินเนี่ยกำลังจะเข้าเขามาแหละแต่ว่ามันยังเข้าไม่ได้เพราะว่าติดที่เขาไม่ใช่คนไทยเขาก็เลยให้คนนู้นคนนี้ช่วยอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็มีเช็คมีจากแอปธนาคารมี OTP จากธนาคารแล้วก็มีการส่งอีเมลมาหาหนูค่ะว่าแบบประมาณว่าเดี๋ยวจะมีเงินโอนเข้าหนูประมาณ2 ล้านบาทในวันนี้แต่ว่าเงินมันก็ไม่เข้าค่ะ
ไม่เข้าจริง
ใช่ค่ะ มันมีเมลจากธนาคารมา
คือมีการสร้างเรื่องโกหกขึ้นมาตลอด
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ลองดูซิเมลมีไหม
มี เนี่ย
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตามที่คุณได้ตั้งเวลาทำรายการล่วงหน้าเพื่อโอนเงินผ่าน K Plus ธนาคารขอแจ้งรายละเอียดดังต่อไปนี้ ก็คือเหมือนกับเป็นการตั้งขึ้นมาเป็นการตั้งขึ้นมาชื่อรายการแฟนบอส
ใช่ค่ะ อ๋อ อันนี้ค่ะหนูมีการแย้งไปแล้วว่าทำไมถึงเขียนชื่อหนูแบบนี้แบบนี้หนูเสียหายมากเลยนะอะไรประมาณนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเลขาเขาคิดว่าเขาเอาเงินไปทำอะไรหมดเขาเลยอ้างว่าเป็นแฟนกันไปก่อนอะไรประมาณนี้
อืม
พี่ว่ามัน หวังหนูแหละ
ดูจากผู้เชี่ยวชาญดูแล้วเป็นไง
แน่นอน <laughs> ไม่ต้องพูดเชี่ยวชาญเลยดูทรงเนี่ยก็รู้
พี่น้องพี่น้องได้ไหม
ใช่แล้วก็ ตั้งอันนี้แล้วก็ให้คุณแม่ด้วย
แต่มันบอกแม่บอกว่ารักเหมือนน้องสาว
ใช่ค่ะเขาบอกแม่
เหรอแล้วตั้งของแม่สลิปตั้งว่าไง
รักเหมือนน้อง ก็โอน
แม่ยายไหม
เปล่า
ก็แม่ปกติ
เหรอ ตั้งว่าเมียไหมเมียบอส
เปล่า
ฮะของแม่ตั้งว่าเมียบอส
<laughs> ก็แม่ปกติมันก็เรียกแม่
อะไรนะ เรียกแม่มันเรียกแม่ ไม่แต่ของหนูนี่ ตกลงมาจีบหนูไหมเนี่ยมันมีไหม
ไม่ เขาไม่ได้โทรคุยหวานคิดถึงอะไรมันไม่มีเลยไงคะหนูก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่ได้จีบเขาไม่ได้บอกรักไม่ได้คิดถึงไม่ได้ทำอะไรเลยเขาส่วนใหญ่เขาจะคุยกับแม่เพื่อเขาจะหลอกแม่ต่อ
ไม่ได้จีบ
มันไม่ได้จำเป็นที่ต้องมาบอกรักไม่บอกรักทรงของมันทรงมันเป็นไงทรงดูทรงแล้ว
ไม่เลยค่ะไม่จีบเลย อันนี้หนูก็ยืนยันเลยว่าเขาไม่ได้จีบ
ถ้าจีบเป็นยังไง
จีบก็ต้องแบบทำอะไรอยู่วันนี้กินข้าวหรือยังอะไรแบบคุยเล่นแต่คือเขาไม่ได้คุยเขาคุยแต่เรื่องลงทุนตลอด แล้วก็เรื่องว่าเดี๋ยวพี่บอสจะช่วยเรื่องที่โดนโกงไปนะไม่ต้องเป็นกังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
หรือเขาหวังแม่
โอ้โห พี่หนุ่มก็พูดเกินไป
อุ้ยเหรอ
อ่าฮะ
แต่เขาหลอกแม่เยอะกว่าหนูนะ
จริงป่ะเขาหลอกแม่เยอะตก
ใช่ ก็แม่โดนไปล้านหนึ่งหนูโดนไป
อ้าวเมื่อกี้โดน500,000เอง
โดนอีกไง
โดนอีกกับแม่แม่โดน500,000แม่ไม่เข็ดแม่บอกก้อนสุดท้ายแล้ว
ซื้อหุ้น
ฮะ
ซื้อหุ้น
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 หุ้นอะไรแม่
หุ้นอะไร
คือเขาบอกว่า
หุ้นมหาหมีนั่งยิ้มกับแบบเนี่ย
หุ้นเขาจะซื้อเนี่ย200 ล้านแต่จะมาแบ่งแม่500,000เอาไหมประมาณนี้ค่ะ
แต่อาทิตย์เดียวก็คืนแล้ว
ใช่ใช่
อาทิตย์เดียวก็ขายแล้วก็คืนเงินแม่เลย
แม่เอาไหม
เอา
เอา
แล้วไอ้500,000เก่าแม่เขายังไม่ให้แม่นะแม่เอาอีกแล้วเหรอ
ยัง
ใช่เอา
เอาด้วย
แป๊บเดียวเองพี่หนุ่มมันแป๊บเดียวเอง
เฮ้ยแม่
คือหนูต้องบอกตามหนูต้องบอก
แม่จนไม่มีเงินแล้วอะ
เดี๋ยวเอาแม่พูดก่อน
แม่จนแม่ไม่มีเงินหมดแล้วมีแค่นี้ไง หมด
แล้วแม่ไปหลงเชื่อเขาได้ไงตอนแรก500,000ไอ้คิดว่าลง500,000ไปทำรถเช่าที่ปอยเปตแม่ยังไม่ได้เงินคืนมาเลยไอ้เงินค่าตอบแทนแม่ก็ยังไม่ได้คืนเหมือนกัน
แต่พี่หนุ่มมันมานะมันมาเวลามันมานะมันจะ
มันเหมือนพายุโหมซัดกันมันปั๊บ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 
โอ้โหมีกงมีกาดมันน่าเชื่อถือมากพี่หนุ่มใครไม่โดนใคร
มันน่าเชื่อมากจริงๆ
เอาไหนแม่บอกที่มันเป็นการยังไงแม่เล่าให้ผมฟังที่มันยังไง
ไม่รู้ใครก็จะหา กาดมากาดมันมาแล้วมันพาไปกินข้าวนี่นะ ไปกินข้าวพอเวลาเราจะเข้าห้องน้ำกาดมันพึบพับคอยดูแลเราเลยพาดูเฝ้าหน้าห้องน้ำด้วย
เหรอ ทำไม เฮ้ยอย่ายุ่งกับแม่กูนะเว้ย กาดจะแบบดูกันให้หมดเลยหน้าห้องน้ำหญิงด้วย
ดูกะหน้าห้องน้ำด้วย
แล้วยังไงแล้วยังไงแม่
แล้วมันก็แบบน่าเชื่อถืออ่ะ
แล้วก็มีรถตำรวจ
มีรถนำขบวนแล้วไปรถอะไรฮุนไดสองคันเนี่ยนะ
ใช่
ฮุนไดสองคัน เวลาคุยเวลานั่งไปด้วยกัน
ใช้รถฮุนไดและเป็นลูกบุญธรรมของฮุนเซนด้วย
ใช่
โอ้ตายมาหลายคุณเหลือเกิน
เออ
แล้วไงอีกแล้วไงอีกแล้วไงอีก
ใช่ แล้วบอกว่าจะไปซื้อที่ที่ระยองก็ถามมันให้คนมารับพ่อกับแม่ไป รถฮุนไดมารับไปแม่นั่งไปแม่ก็ถามคนขับรถบอกว่า เช่าวันเท่าไหร่ค่ารถเช่ามันบอกไม่เช่าครับอยู่กับบอสมันบอกเงี้ย
เออ
หมายถึงไอ้คนบนในรถเนี่ยนะ
ใช่มันไม่พูดอะไร
ออนบอกผมอยู่กับบอสครับ
ผมอยู่กับบอสครับ
อยู่กับนายบอส
ถามอะไรมันก็ไม่พูดบอกแค่มันบอกแค่อยู่กับบอส
แม่เลยโดนไปล้านนึงเลย
แม่เป็นซึมเศร้า
ฮะ
แม่เป็นซึมเศร้า
มีจะร้องอีกแล้ว
ใช่แม่คุยเรื่องนี้เขาชอบร้องไห้
จะร้องอีกแล้วแม่นะ ฮะ
แม่มีอยู่เท่านี้
ตอนแรก500,000แม่ก็บอกมีอยู่เท่านี้
ก็ไม่มีอยู่ล้านเดียวเนี่ย
ไม่มีทั้งหมดมีอยู่ล้าน
กะไว้จะไปทำบ้าน
โต ร้องอะร้องอีกแล้ว
ไม่หรอกเขาเซนซิทีฟ
ร้องอีกแล้วแม่ร้องอีกแล้ว เนี่ยลูกสาวคนโตก็นั่งร้องแล้ว ฮะ
แบบมันน่าเชื่อถือพี่หนุ่มพอพาน้ำฝนกับแม่ไปแจ้งความเรื่องอะไรนั้นอ่ะ
เรื่องเหรียญ
พาไปสั่งทีชุดใหญ่เลยนะให้สน ทั้งสนเลย
ตำรวจก็หลงเชื่อว่าเขาเป็นคนรวยจริงๆที่มีอำนาจจริงๆ
มันจะซื้อตำแหน่งให้ผู้กองด้วย
ใช่
ฮะ
เฮ้ย
ก็บอกผู้กองเลยว่าเนี่ย
ผู้กองอะไรเนี่ย
คนจะ ที่สน.บวรค่ะ
ที่สนบวรผู้กองสุริยา
อุ้ยตาย
อุ้ย
เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ
ใจเย็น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 
แม่นะ
แต่เขาอาจจะไม่เอาไม่อะไรมันจะ
ใช่เขาไม่ได้เขา
เพราะเขาไม่ได้เอาเขาไม่ได้อะไรเขาไม่ได้
ไม่ได้ใส่ใจอะไร
เขาไม่ใส่ใจแต่ไอ้บอสหรือไอ้อ้นเนี่ยไปบอกเลยบอกว่าเดี๋ยวซื้อตำแหน่งให้
ใส่ใจ พอไปกินข้าวก็ไปกับผู้กองด้วยแม่ด้วยแล้วก็แม่เขาที่บ้านก็ไปกินแล้วมันบอกว่ามันจะตัดชุดให้กาดมันแต่ผู้กองเอาชุดด้วยไหมเดี๋ยวส่งคนไปวัดตัวที่สนเลยมันก็ส่งไปว่าถาม
ส่งไหม
ส่งไป
ส่งคนไปวัดตัวผู้กองด้วย
วัดตัวตัดชุดให้เลย
ผู้กองก็ยืนปุ๊บวัดปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างนี้เลยเหรอ
ถามผู้กองได้ชุดหรือเปล่าผู้กองบอกได้
ได้ชุดด้วยชุดตำรวจเนี่ยนะ
ใช่
ชุดสูทเหรอหรือชุดอะไร
ชุดตำรวจ
ชุดตำรวจเหมือนตัดใหม่ให้อ่ะ
ตัดใหม่ให้
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
ตอนแรกแม่ยังกลัวผู้กองจะโดนหลอกแม่ยังถามน้ำฝนเราจะบอกผู้กองดีไหม น้ำฝนก็บอกว่าบอกผู้กอง ผู้กองบอกโหแม่ผมก็ยังเชื่อมันเลย
อะไรวะเนี่ย
มัน
มาหมีฟัง
ชอบหลอกตำรวจ
โหโดนกันทั่วหน้าครับ
ดูหน้านะ
ครับดูแล้วมาแบบเชิงสูงมากครับเพราะว่ามันเป็นภัยอันนี้เรียกว่ามิจฉาชีพเลยนะขนาดตำรวจยังเชื่อเลยครับนับภาษาอะไรกับชาวบ้านอย่างเรา
ตำรวจก็เชื่อผู้กองตอนแรกมันพอแม่ไปแจ้งความผู้กองดูโหแม่หมายจับมันตั้งเยอะ
อ่า
อ้าวแล้วผู้กองก่อนจะรับสูตรมันผู้กองก็ไม่ได้ดูหมายจับมันก่อนหรอกเหรอ
ไม่ได้ดูค่ะ
ไม่ได้ดู
อ๋อเหรอแต่ผู้กองรับสูตรไปแล้วผู้กองเอาสูตรไปแล้วแล้วเอาแม่หมายจับมันเต็มเลยดีกว่า ผู้กองถอดเสื้อ เวียงทิ้งเลยมั้งป่านนี้
ไม่รู้
โอ้ตายแล้วอ้าวพักก่อนพักก่อนยังไม่จบนะเดี๋ยวการจะเอายังไงเดี๋ยวฟังมหาหมีด้วย
ดัง อย่างนี้
เดี๋ยวกลับมาเรื่องทางโซเชียลนี่
ยังมี story ที่อีสานที่เขาไปกันอีกคำชะโนดได้ไหม
คำชะโนด
ไม่ใช่ถ้ำนาคา
ถ้ำนาคา
ทำนะ
ถ้ำนาคามันบอกเป็นรูปพญานาคไหม
ที่จริงไปมันต้องจองคิวใช่ไหมพี่หนุ่มแต่มันลัดคิวให้เราได้
อุ้ยตายขึ้นถ้ำนาคา
มัน
ใช่มีคนมารับขึ้นด้วย
เป็นอะไรหัวหน้าอุทยานอะไรสักอย่าง
แล้วพอ
หัวหน้าอุทยาน
อุ้ยตาย
มารับไม่ธรรมดาด้วยนะ
เอาโอเคผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาในช่องทางโซเชียลนะฮะช่วงนี้พบกับ UC2 นะครับกับคุณปอ